สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเล็กซ่าส์พาจ๊วดคือเก่าค่ะพี่น้อง วันนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ย่างไส้ค่ะ เอ้ย ฮ้อนๆ ย่างไส้ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย มาค่ะ มากินกับเล็กเด้อค่ะ มื้อนี้ได้น้ำจิ้มเด็ดแฮงค่ะ ย่างไส้พี่น้อง ย่างไส้หมู เอาซอยคาเคียงเลยเนาะค่ะมื้อนี้ ป๊าดติโต เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้อง หอมห่วยๆ
ซื้อน้ำมันมา 100 กระปุกหนึ่ง ตัดออกเอาเนาะ
บ่มีไผกินนำพี่น้องมื้อนี้ กินผู้เดียวค่ะ มาผู้เดียวค่ะมื้อนี้ แซ่บแฮงค่ะ ฝนหาละเซาตกนะคะ พวกเพิ่นพากันกินอีกวงหนึ่งค่ะพี่น้อง ชวนไผกินนำ ไผก็บ่กินนำ
ตัดให้งามเลย ย่าง แล้วก็เจียวเอา
3 เดือนพี่น้อง 3 เดือนลงมานอนสวนเทื่อหนึ่ง ฝนก็ตกซ้ำค่ะ
ตัดนี่นะ มายามใดมันก็เต็มตลอด มันไปเต็ม
ฝนหาละหยุด อากาศก็หนาวพี่น้อง หนาวก็หนาว ฝนก็ตกค่ะ ก็เลย มื้อนี้อากาศเย็นๆ เนาะค่ะ ก็เลยหาแนวมาย่าง
ใส่ปุ๋ยที่นี่เลย สองเที่ยว ปุ๋ยทำวัน
ก็เลยพากันซื้อไส้มาย่างพี่น้องมื้อนี้ อากาศเย็นๆ นะคะ กินย่างไส้ฮ้อนๆ
<laughs>
ผักเต็มถาดพี่น้อง แซ่บคักคือเก่าพี่น้อง กินผู้เดียวกะ หั่นไส้ไปหั่นมา หั่นไปหั่นมาเนาะค่ะ หั่นมือเจ้าของเฮ็ดจั่งใดล่ะ เข้ากันกับบรรยากาศคักค่ะ
เรียนได้หมดเขาได้ คิดว่า
น้ำจิ้ม
เรียน ที่
เด็ดแฮงค่ะน้ำจิ้ม
น้อยๆก็ปาก ลมแรง มัน พอ ดูไปเยอะตาแดงตาแดง
เอาแต่ว่าเจ้าเขาเบิ่งจะเป็น เอาเดี๋ยวเด็กคือกันนะหัวนี่แหละ
ส่วนนี้เราก็ได้หลายตัว
แม่ครับ เปรียบเทียบ100เจ้าจะได้30เขาก็ได้60เปรียบเทียบเนาะแต่ว่าคือบ่ครึ่ง
จักไอ้
นะ
ผักคักค่ะผัก
เพียง101
อัน
นะเห็นบ่ครับ
เบิดนี่ไหมค่ะ40 บาท
101นี่แหละวะ
สะออนสะออน
กาฬสินธุ์นี่นะ ถ้าบุฟเฟ่ต์คนแก่
อันใดก็อยากอันใดก็แซ่บค่ะ
101บ่
อืม
บ่ฮอดขอนแก่นนะอยู่โซนนี่นะเนาะ
มื้อ
บ่ตะเลิศ
สารคาม
สารคามบ่
เมื่อคืนเนาะค่ะ
อย่างว่า
พากันลงมานอนสวน
มันร้องเพลงอันนี้อันนั้น
นอนไปนอนมาดึกๆฝนตกพี่น้อง
มันไปเลือกคู่พร้อมเลยอันนั้นน่ะ
ฝนตกแล้วแล้ว เล็กคิดในใจว่าโอ๊ะ มื้ออื่นนี่ ขอนอนตื่นสายๆเด้อว่าซั่นจักเที่ยงว่าซั่น
สูตรหรือหยัง
จั่งสิตื่นว่าซั่น
อันให้ผู้ชายเลือกผู้หญิงนะครับ เออแม่นบ่ให้โก้
นอนไปนอนมาประมาณ8โมง8โมงกว่าๆพี่น้อง
มันเป็นดีเจเหรอครับลงยูทูบพร้อมนะครับผมนี่แหละ แม่นบ่ไอ้โก้เขา
เรือดูดหินบุก
เห็นเนาะแม่นบ่เป็นผู้ชาย
มีอยู่10กว่าลำพี่น้องพากันดูดหินอยู่ทวน
มันมีตำรวจ
นอนบ่ได้บัดนี้ตื่น
ผมบ่ชื่อมัน
ตื่นค่ะบัดนี้
ชื่อเนาะ
ตื่นมาแล้วหาทางไปคือเก่า
ผมบ่ได้ค่อยจำให้มันผ่าน
เลยบ่ได้นอนซ้ำค่ะ
ทาง ทางมาเลย เนาะ บอกว่าตรงกันรักกันนะครับ คนหาตาดีนะลูกเนี่ยคนติดตามหลายคน
อืม
มัก ผู้คนมักเขากินมือคนเลย ที่หรือว่า
สะออนคักพี่น้องสะออนผัก ทั้งงามทั้งกรอบพี่น้อง
เอ้าเนี่ยมันก็ร้องได้ดีเจนะ
ดี
เชื่อว่า
อืม
เพลงลาวได้ มันไม่เพลงไทยโอ้โหเพลงไทยมันก็ไปบุบแบน
คนแต่งมันแน่นอนเลย
เอาไป
เสียกันแหละ
เอ้า มันเป็นเพลงไทยก็จะถูกแย่งแต่ว่า
ปาดโต
เนาะเจ้าไทยก็อยู่ที่คอยแบนจักกูจักมึงก็บุสังเขามาตีเนาะสมัยที่มันแบนได้แต่
ของเรา
มันมีเพลงนึงอะไร ทำให้บ่ได้แต่ง ไปอ้ายก็ได้แข็งคือหำนี่
อืม
มันไข่อยู่ครับ ซ้ำๆเพราะว่าหำน้อยหำใหญ่แตกต่างกันบ่ได้ดี มันบ่ค่อยมี เลื่อนที่อลังการ บ่ค่อยมีเลยแม่ไข่
อื้อฮือ
แต่ว่ามันก็สิเป็นแบบเขาลองแล้วเขาจะเอามาลงในยูทูบจังซี่นะมันดังมาเลยนะ
อย่างใส่เนาะค่ะ
เขาเดินบ่ได้ เขาเดินไม่ได้อันนี้มือเนี่ยคนเฮาคนยากเลยมือที่มีแห้งลงอยู่จะได้
เขารู้เนาะ
ส่วน
บ่แต่ทำนองการ
ผู้เอื้อย
ลง
มากินนำ
คือ
เพิ่นว่าโอ๊ยเดิกแล้ว
คนว่าเดี๋ยวจะหันหมอเป็นแล้วมัน
บ่กินนำเด้อเพิ่นว่า
มาดังเลย
สินอนแล้วเพิ่นว่า
แม่นแล้วว่าเบาๆ เบา แม่นอยู่เลย อันแนว
บ่มีไผกินนำก็กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง กินกับพี่กับน้องนี่ล่ะเนาะค่ะ
เรียก
อืม
เออถ่ายเนาะก็เข้าใจอยู่แบบว่าโอ้คือแบบ ไม่ค่อยเนี่ย
โอ้โห แห้งอยู่เลยแห้งอยู่ โอ้ยเปียกแล้ว ช่วงบ่ายโมง
บ่ายสอง
กินกับพวกอ้ายๆมานี่
บ่ายสองอยู่บ่ายสาม
เพิ่นพากันตั้งวงอีกวงหนึ่งค่ะพี่น้อง
โอ้ยเนี่ยบ่ว่า ที่เนาะ
เกิดอยู่เลย
บ่เกิดแห้งที่เหลือ ตกต้องเดือดเลย
เออเดือดบ่แห้งตัวที่สองอีก ว่าย
เชื่อว่าต้องมาใจ
ส่วนนาน่า นาน่าว่าสิไปเต้นหมอลำซิ่ง
ในเมืองก็บ่ได้มี ในเมืองก็บ่ได้มี
บ่มี มี
นาน่า นาน่ากำลังตั้งวง สิพากันไหลขึ้นไปเต้นหมอลำซิ่งอยู่หน้าอำเภอพี่น้อง ส่วนกินน้ำโอ้ยบ่ได้แล้วว่าซั่นได้ที่แล้วค่ะเพิ่นว่า ไปแล้วพู้นล่ะ หน้าเวทีพู้นแหล้วพี่น้องนาน่า ลำโพงข้างซ้ายนัดกันกับหมู่เพิ่นว่าซั่นดอก
ว่ามี
เออ อย่าไปมันกินรอดเพราะว่าเขามีแต่ไม่เสียงมันเหลือบ่กี่ตอนนะกินรอด เออมันทำความสะอาดให้เฮากินหลังมันเป็นหยังดอก
ล่างหัว
ฮะ
ดีเด้อค่ะมื้อนี้บ่มีแมงไม้
บ่
แต่ละมื้ออะบ่แมงไม้อะพี่น้อง ถ้าเฮาไต่ไฟอยู่ริมโขงแบบนี้เนาะค่ะ
เมื่อพากันไปสั่งหมูกระทะเนื้อย่างเขามาส่งนั่นเตามีเตามีถาดแม่นบ่
หลายคัก พอสิได้กางมุ้งกินพู้นล่ะค่ะ
บ่ง่ายเปรียบเทียบนี่แต่ว่าคือมันบ่เป็นหยังนี่
มาเรีย พวกละล่างนี้ล่างนี้เลยว่าจะลงมาเลย บ้านนั้นก็
อืม
เจอ เขาแล้วเมื่อมองไปเลย งานใจ ฟ้าเลยอ่ะ ก็มาที่ ว่าถ่ายรถห้อง ก็แต่วะ ล้างบ่ต้องล้างบ่ล้างก็ปล่อย โอ้ยเอานอนมาโอ้ย
ฝนก็ บ่แม่นเริ่มสิตกลงมาอีกบ่คะเนี่ย
เขาเจ้าก็มีตัวเฮา เขาก็บ่ได้รวยนำเขาหรอกว่าก็ได้เขาก็รวยอยู่นั่น
อ้าวคันสิตกก็ตกค่ะ มันจั่งนอนม่วนนะคะตอนแลง คือฝนสิตกอะพี่น้อง ลงเม็ดแล้วค่ะ
ผมเจออยู่นะบักไร
อื้อฮือ
คือสายพวกแถวยึดโตเรื่องเรื่องกัน เห็นเขาเห็นคือกับ มันเป็นที่
อื้อฮือ
เฮาไปที่มันหลายแบบนี้มัน
พี่น้อง ฝนสิตกห่ำหัวเล็กอะค่ะ เดี๋ยวเล็กสิขอย้ายเด้อค่ะ สิขอย้ายเข้าไปกินอั่น ข้างในกับพวกอ้ายๆเพิ่นค่ะ ค่ะ อั่น เล็กต้องอั่น กราบขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องเล็กซ่าพาจ๊วดค่ะ มีอิหยังก็ติชมกันได้เด้อค่ะ เล็กน้อมรับทุกคำติชมค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้เล็ก ลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ